สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับเจอกันอีกเช่นเคยครับสำหรับ ตัวเลขสูตรคำนวณ3ตัวบนลุ้นเงินล้านนะครับ ก็ไม่พูดอะไรเยอะครับเริ่มกันที่ สูตรนี้เลยนะครับงวดที่แล้วถ้าใครดูก็คงจะมีโชคมีลาภกันไปนะครับ สูตรนี้ไม่เยอะนะครับถ้าจะเล่น2ตัวบนนะครับงวดที่แล้วก็จับ คู่ให้5 6 30 30 คู่เองนะครับ แล้วก็ถ้าเล่น3ตัวก็เป็นทั้งหมด90ชุดเองนะครับไม่เยอะครับถ้าใคร ตามก็คงจะมีกำไรกับชุดนี้นะครับงวดนี้สูตรจะยังเดินดีอยู่หรือเปล่าต้องรอลุ้นกันครับ2ตัวบนนะครับหลัก10ให้6ตัวหลักหน่วยให้5ตัวนะครับก็เป็น30ชุดตัวเลขครับไม่ต้องกลับนะครับสูตรนี้ตรงๆไปเลยครับส่วนหลักร้อยก็ให้อีก3ตัวครับก็จะเป็น90ชุดตัวเลขเหมือนเดิมครับถ้าสูตรยังเดินดีต่อนะครับก็คงจะมีกำไรนะครับ ส่วนตัวเลขนั้นหลักร้อยนะครับมี0 2 9ส่วนหลัก10ก็มี0 1 4 6 8 9หลักหน่วยก็มี2 3 4 6 9ครับท่านผู้ชมก็ไปจับ ชุดตัวเลขกันเลยครับเรียงหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยครับก็นั่นแหละครับ90ชุดตัวเลขไม่มากครับถ้าสูตรยังเดินดีต่อก็มีกำไรเห็นๆนะครับสูตรนี้ ทีนี้ก็มาดูสูตรนี้กันบ้างนะครับของพายุทะเลทรายนะครับ ก็จะเป็นชุดตัวเลข3ตัวบนนะครับที่ เดินดีมายาวนาน พอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้ายังเป็นตัวเลขที่สูตรที่ยังแม่นอยู่ก็ ยังไงก็น่าลงทุนนะครับ เพราะว่าเจ้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ สูตรก็เดินดีมาประมาณนั่นแหละครับไม่มากครับ 5-6 ครั้ง ครับแต่สูตรเจ้านี้เดินดีมา นานพอสมควรนะครับก็ชุดตัวเลขก็มีเยอะอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆนะครับ แล้วงวดนี้นะครับหลัก10ก็มีอยู่6ตัวเลข หลักหน่วยก็มี6ตัวเลขนะครับ6 6 36ครับ ถ้าจับชุดนี้ก็ได้เพียงแค่36ชุดตัวเลขนะครับก็เป็นตัวเลขที่ ไม่มากนะครับ36ชุดตัวเลข มากับหลักหน่วยอีก มากับหลักร้อยอีก6ตัวเลขนะครับก็จะเป็นทั้งหมดอยู่216ชุดนะครับ216ชุด ซึ่งก็ ยังไงก็มีกำไรนะครับ สถิติก็สูตรก็เดินมายาวนานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขนะครับที่น่าลงทุนนะครับ น่าลงทุนมากๆเลยนะครับสำหรับทางแอดมินมองนะครับ ก็นะครับไปจับคู่กันเอาเองนะครับหลักร้อยก็จะมีเลข5 6 7 8 9 0ครับ ส่วนหลัก 10นะครับก็จะมี 7 8 9 0 1 2นะครับส่วนหลักหน่วยก็จะมี 6 7 8 9 0 1นะครับก็นะครับถ้าจับชุด3ตัวเลยก็จะได้216ชุดตัวเลขนะครับแต่ท่านใดที่มีเจ้าเลข ดับแม่นๆนะครับอาจจะเป็นดับหลัก10หลักหน่วยหรือหลักร้อยนะครับ มาตัดท่านก็อาจจะไม่เหลือถึง216ชุดนะครับก็ข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งเลยนะครับถ้าท่านไม่อยากหาเลขดับมาตัดครับ ถ้าสูตรยังเดินดีต่อ216ชุดนี้ ทางช่องก็มองว่ากำไรเห็นเลยนะครับ216ชุดตัวเลขไม่มากครับ กำไรมีอยู่ให้เห็นเลยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ มาตามต่อกับชุดนี้ครับเลข คุณลุงคุณป้านะครับ ก็นี่แหละครับ สถิติก็ เดินดีมาอยู่ประมาณ8งวดนะครับชุดตัวเลขก็ให้อยู่6ตัวนะครับ5ตัว6ตัวเนี่ยครับก็ ให้มา5ตัวนะครับ ก็มาจับชุดกันจับชุดวินกันแล้วก็จะเข้านะครับ ก็สูตรจะยังเดินต่อหรือไม่นั้นต้องรอ ติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ เนี่ยครับให้ตัวเลขมามีอยู่5ตัวเลขครับก็ไปจับคู่วินกันเอาครับถ้าตรงใจกับท่านผู้ชมก็จัดไปครับถ้าไม่ตรงก็ เลื่อนผ่านได้นะครับ ชุดนี้ตัวเลข5ตัวก็จะมี7 2 4 3 8นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เลข8 3 5 4 9นะครับพอจับคู่วินกันนะครับไม่รู้จับยังไงนะครับถ้าจับได้นะครับ3 9 5ก็มีให้เห็น3ตัวตรงๆครับ วันนี้ครับ7 2 4 3 8ครับก็ลองเอาไปจับกันดูนะครับเผื่อบางที สูตรอาจจะยังเดินต่ออยู่นะครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ทีนี้ก็มาดูผลงานของเจ้านี้กันบ้างนะครับ ก็ให้ตัวเลขไม่มากชุดนะครับตั้งแต่งวดวันที่30ธันวาแล้วก็มา17มกราแล้วครับ สูตรก็เดินดีครับเดินดีมา2งวดแล้วนะครับชุดตัวเลข3ตัวที่ จับให้นะครับก็จะมีอยู่แค่6ชุดตัวเลขเองนะครับ6ชุดตัวเลขครับ ก็เข้านะครับตั้งแต่งวดวันที่30ธันวาก็เข้า840นะครับงวดที่2ก็17มกราครับก็สักเข้า395ตรงๆครับ งวดนี้ครับ1กุมภาพันธ์นะครับไม่รู้ว่าสูตรจะยังเดินต่ออยู่หรือไม่นะครับ ก็จับชุด3ตัวให้นะครับมี ดังนี้นะครับเตรียมจดครับมี5 1 7 6 2 8 739 840 951 และก็062นะครับ สูตรจะยังเดินต่อหรือไม่ก็ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดครับก็ดูเป็นตัวเลขสถิตินะครับสถิติของเจ้าไหนจะเดินยาวกว่ากันเท่านั้นแหละครับทีนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ ทีนี้ก็มาดูชุดนี้กันต่อครับเป็นเลขตารางครับมา2ตัวบนล่างนะครับก็บางทีก็มา2ตัวบางทีก็มา3ตัวนะครับแต่ ก็แน่ๆก็อาจจะมา2ตัวบน2ตัวล่างนะครับส่วนนี้ก็ นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับไว้ดูเผื่อบางทีท่านผู้ชมมีชุดตัวเลขที่ ตรงใจอยู่แล้วนะครับก็ บางทีอาจจะเป็นโชคเป็นลาภนะครับก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ จะได้มีแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดนี้นะครับ สูตรตารางมา2ตัวบนล่างนะครับของอาจารย์คมก็มีตัวเลข4 8 9 2 3 6 7นะครับก็ ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูนะครับ มาดูชุดนี้กันต่อครับเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับของ SKE นะครับ มาครบบนแล้วนะครับ12งวดครับ วันนี้สูตรจะยังเดินต่ออยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับมาครบบนนะครับก็ลองจับคู่ชุดตัวเลขใส่กันเอานะครับก็มีตัวเลขดังนี้ครับมีตัวเลขอยู่6ตัวนะครับมี8 9 2 4 6 7นะครับ8 9 2 4 6 7ครับ ก็ลองเอาไปจับคู่กันดูนะครับสำหรับชุดนี้ มาดูสูตรนี้กันต่อนะครับ เป็นสูตรแบบผลรวมแบบร้อยมาลัยนะครับถ้าท่านใดไม่เข้าใจก็ กลับไปดูคลิปเก่านะครับก็จะอธิบายการ บวกของชุดนี้ไว้อยู่ก็บังเอิญนะครับมันออก395นะครับงวดนี้ ก็เนี่ยครับสูตรคำนวณได้285นะครับ งวด30ธันวาก็ได้826งวด17มกรานะครับก็ได้395นะครับงวดนี้ จะได้285จริงหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะครับตัวเลขเป็นเพียงแค่สูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เจ้าของผลงานก็บอกว่าส่งให้ ดูเห็นสูตรเข้านะครับ งดดราม่านะครับมันก็เข้ามาจริงๆนะครับ2งวดที่ผ่านมาก็ ทางช่อง น่าจะได้ลงนะครับสูตรนี้ครับ ตอนนี้นะครับงวดนี้ก็285นะครับก็ให้ท่านผู้ชม เอาไว้เป็นแนวทางนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับตัวเลขชุดเดียวโดดๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาดูผลงานของเจ้านี้กันบ้างนะครับ เป็นสูตรปลาตะเพียนน้อยนะครับ งวดที่แล้วได้แค่มองนะครับเจ้าของผลงานเขาก็โพสต์ไว้ประมาณนี้นะครับก็ นั่นแหละครับเข้า628ก็เข้า395ก็ได้ ก็เข้ามาครับงวดนี้ สูตร ปลาตะเพียนนะครับถ้ายังเดินตามเส้นทางเดิมก็คือ739นะครับ739นะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางนะครับสูตรแต่ละสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับไม่มีสูตรใดให้ถูกตลอดแล้วก็ไม่มีสูตรใดให้ผิดตลอดครับ สูตรไหนที่กำลังเดินดีก็อาจจะเดิน2งวด3งวดหรืออาจจะเดินยาวๆครับก็ไม่มีใครรู้ครับก็ ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูอีกหนึ่งผลงานนะครับของแอดเทพนะครับก็ งวดที่แล้วช่องก็ลงให้ดูอยู่นะครับให้ตัวเลขไม่มากครับ ก็ปรากฏว่าเข้า3ตัวบนตรงๆนะครับให้ตัวเลข ชุด3ตัวมาแค่3ชุดเองนะครับงวดนี้เลยนำมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องไว้ นะครับดูเป็นแนวทางเผื่อบางทีอาจจะเป็นโชคเป็นลาภนะครับ ก็งวดนี้นะครับ1 กุมภาพันธ์ครับแอดเทพก็โพสต์ผลงานลงแล้วนะครับมี128 406 026นะครับและก็ ชุด2ตัวล่างก็จะมี4 6 9 2และก็27นะครับ จะถูกหรือไม่ถูกไม่มีใครรู้นะครับก็เจ้าของผลงานก็โพสต์ให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางนะครับ ก็มาดูกันต่อครับสำหรับผลงานของเจ้านี้ครับงวดที่แล้วก็ เข้านะครับเข้า3ตัวโต๊ดนะครับถึงแม้จะไม่เข้า3ตัวตรงนะครับก็เข้า3ตัวโต๊ดนะครับ ก็เลยมาฝาก ท่านผู้ชมไว้ดูเป็นแนวทางนะครับวันนี้ชุด3ตัว นะครับเจ้าของผลงานก็จับจุดให้มี208 206 207 258 062และก็057ครับ ก็เอาไว้ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเลือกซื้อเลือกหาดูนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับครบ3ตัวบนนะครับ ก็เนี่ยครับสถิติก็มีให้ดูครับนี่8 9งวดที่ผ่านมาครับก็ผิดงวดหนึ่งนะครับงวด303นะครับก็ ผิดก็คือผิดนะครับงวดนี้สูตรจะยังเดินต่อหรือไม่นะครับ ตัวเลขก็มีอยู่6ตัวเลขครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปจับ ชุดดูนะครับว่าจะถูกไหมนะครับก็มีตัวเลข2 3 4 7 8 9นะครับ ก็ฝากผลงานโพสต์ไว้ว่ารอฟังผลนะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับสำหรับสูตรนี้ มาดูชุดนี้กันบ้างครับ ไม่มีประวัติย้อนหลังให้ดูหรอกครับแต่เป็นชุดตัวเลขที่น่าสนใจทางช่องก็เลยนำมาให้ดูนะครับ หลักร้อยก็จะมี3 5หลัก10มี5กับ6หลักหน่วยก็จะมี1กับ3นะครับ ชุดตัวเลข3ตัวก็ได้อยู่8ชุดนะครับมี3 5 1 3 5 3 3 6 1 3 6 3 5 5 1 5 5 3 5 6 1และก็5 6 3มาดูชุดนี้กันอีกชุดครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ สถิติก็เนี่ยครับให้ดู6งวด กี่งวด1 2 3 4 5 5งวดย้อนหลังนะครับ ก็ให้ตัวเลข6ตัวนะครับมาครบแล้วครับ ตัวเลข6ตัวนะครับก็ มาครบกันนะครับก็มีอยู่ บางงวดก็มา2ตัวนะครับบางงวดก็มา3ตัวครับก็ เอาให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็ลองดูครับสูตรนี้ครับตัวเลข6ตัวนะครับมีเข้าบนเข้าล่างนะครับ ชุดนี้ก็มีตัวเลขให้มี0 1 2 6 7 8นะครับก็ฝากท่านผู้ชม เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับจับคู่กันแล้วได้ตรงใจกับเลขที่ท่านมองหาอยู่หรือเปล่านะครับก็ลองดูครับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ มาดูใบนี้กันต่อครับเห็นงวดที่แล้วนะครับเข้าชุดโต๊ดนะครับ593นะครับก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมต่อครับ ชุด3ตัวจับให้6ชุดดังนี้ครับ4 3 5 2 6 4 5 6 3 2 4 4 6 3 4และก็5 2 4ครับก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า395นะครับ เจ้าของผลงานก็เลย ให้ตามต่อนะครับให้ดูต่อนะครับสูตรก็นี่แหละครับตามที่เห็นนะครับก็ไม่ต้องสนใจสูตรแล้วครับดูชุดตัวเลขที่เขาจับให้เลยครับมี3ชุดครับมี601 602และก็691ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านครับทางช่องลงให้ดูเป็นแนวทางนะครับ มาดูชุดนี้กันครับ ของมานพนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ขีดขีดทิ้งไว้นี่ครับ395ครับขวามือก็เข้าตรงๆนะครับ ก็ ลองดูครับงวดนี้จะเข้าต่อหรือไม่นะครับ ก็ชุดตัวเลข3ตัวนะครับมีดังนี้ครับ8 4 0 4 0 6 0 6 2 8 4 3 5 4 0 6 0 4 9 3 4 0 4 2 0 4 8 0 4 5 2 6 0 4 0 9และก็908ครับก็ ลองมาไปพิจารณาดูนะครับ ชมกันต่อเลยนะครับกับผลงานเจ้านี้ครบบนนะครับให้ตัวเลขมา6ตัวนะครับก็ จะ ครบ3ตัวบนนะครับก็เนี่ยครับสถิติย้อนหลังครับให้ดู ก็เดินดีมาพอสมควรนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับชุดตัวเลขมีให้จับ ชุด รวมกันก็จะมี8 9 2 4 6 7นะครับ8 9 2 4 6 7ท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็อีกชุดหนึ่งครับไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะครับเลขมาวิ่งนะก็ เห็นสถิติก็เดินมานะครับ2งวดเจ้าของผลงานเขาโชว์นะครับงวดนี้ ก็โพสต์258ลงนะครับก็ตรงกับ บางเจ้าบางคนนะครับที่เขาโพสต์ เลขชุด3ตัวไว้ให้258ครับเลยมานำมาฝากท่านผู้ชมครับมาวิ่งนะครับใบนี้ให้วิ่งบน5นะครับ จับคู่ให้5358ครับชุด3ตัว258ครับ วิ่งล่าง3มาแน่ครับจับให้31กับ36ครับ มาดูชุดนี้กันอีกชุดครับครบ3ตัวบนนะครับ ก็สถิติครับก็เจ้าของผลงานก็โพสต์ให้ดีให้ดูนะครับก็ครบ3ตัวบนมา นานแล้วนะครับ วันนี้ก็จับชุดตัวเลขให้6ชุดตัวเลขเหมือนกันครับ ลองเอาไปจับดูนะครับมีตัวเลข0 2 5 6 7 9นะครับ0 2 5 6 7 9ครับก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่า จะยังเดินดีอยู่หรือเปล่าครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับ3ตัวบนของ อาจารย์คมนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวโต๊ดนะครับ ก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเผื่อบางทีจะตรงกับตัวเลขที่ท่านผู้ชมมองไว้อยู่นะครับหลักร้อยบนนะครับให้4 5 7นะครับหลัก10ให้3 6 8หลักหน่วยให้2 3 4นะครับ ชุด3ตัวบนนะครับ ตรงโต๊ดนะครับ จับชุดให้4 3 2 4 3 3 4 3 4 4 6 2 4 6 3 4 6 4 4 8 2 4 8 3 4 8 4 5 3 2 5 3 3 5 3 4 5 6 2 5 6 3 5 6 4 5 8 2 5 8 8 5 8 4 7 3 2 7 3 3 7 3 4 7 6 2 7 6 3 7 6 4 7 8 2 7 8 3และก็784ครับ ส่วนชุด2ตัวล่างนะครับจับให้32 33 34 62 63 64 82 83 84ขอไปครับ2ตัวบนนะครับ นี่ครับ2ตัวบน9ตัวครับ32 33 34 62 3 64 82 83 84ครับก็ ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ตามดูกันที่ใบนี้นะครับไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะครับก็เห็นว่าตัวเลขมันน่าสนใจดีนะครับก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมดูครับเป็นหวยไทยรัฐนะครับที่งวดที่แล้ว ใบนี้จำให้395นะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมนะครับทางช่องก็เลยนำมาให้ดูครับชุด3ตัวบนเขาจับให้287กับ672กับ2ตัวล่างก็28 67 72นะครับ หรือท่านผู้ชมชอบตัวเลขอื่นก็ลองเอาไปจับดูนะครับทางช่องให้ไว้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ทีนี้มาดูสูตรนี้กันบ้างครับเลขประจำวันนะครับ วันนี้หวยออกวันจันทร์นะครับก็ นี่นะครับชุดตัวเลข9ตัวครับที่ เขาคิดไว้ให้นะครับก็มาแน่ครับบนล่างครับแต่ทีก็ มีผิดนะครับในงวด303นี่ครับกับ70นี่ ก็ผิดตัวเดียวผิด0ตัวเดียวเลยนะครับก็เลยไม่มาเลย ครับก็ให้ไว้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับงวดนี้เจ้าของผลงานก็ให้ตัวเลข9ตัวมี2 4 3 9 6 7 1 5 0นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ มาดูผลงานของเจ้านี้กันบ้างครับแอดทองใสนะครับก็ เป็นเลขสูตรเนี่ยครับตามที่เห็นนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปรวมกันดูนะครับว่ามันจะตรงไหมเจ้าของผลงานเขาก็ โพสต์ลงไว้นะครับ ว่าเขาก็ถูกมาแล้วเนี่ย3งวดย้อนหลังครับงวดนี้ก็จับจุดในมี204 209 254 259 304 309 354และก็359เช่นเคยครับหลังจากเขาค้นพบสูตรนั้นแล้วเขาก็ค้นพบสูตรใหม่นะครับก็ สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับเขาก็เดินดีครับจากสูตรนี้ก็ได้ตัวเลขที่ถูกนะครับย้อนหลัง ครับ ให้ดูก็ เนี่ยครับ3-4 งวดนะครับงวดนี้ชุดนี้ได้2ชุดนะครับมี213กับ313นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ดูเป็นแนวทาง หรือหากใครไม่ชอบสูตรนั้นนะครับเจ้าของผลงานก็มีอีกสูตรหนึ่งครับ ก็จับชุดตัวเลขให้อีก2ชุดนะครับ3ตัวก็ให้จับแล้วได้230กับ330ครับก็ มีความขยันหมั่นเพียรที่จะหาสูตรมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับสำหรับเจ้านี้แอดทองใสเนี่ย จากนั้นยังไม่พอนะครับแอดทองใสก็ ยังหาสูตรอื่นนะครับมาเพื่อที่จะให้ผลรวมตัวเลขนั้น ได้ ย้อนหลังแล้วมันตรงกับตัวเลขที่ออกนะครับหลายสูตรแต่ว่าหลากหลายตัวเลขนะครับไม่เหมือนกัน ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งเข้านะครับหรือไม่เข้าสักสูตรเลยก็เป็นได้เพราะว่า แต่ละสูตรเมื่อก่อนก็เดินดีแต่มาครั้งนี้ กลับไม่ตรงนะครับก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็เนี่ยครับ4ชุดตัวเลขนะครับจับให้734 735 134 135ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าท่านชอบเจ้าใดหรือตามท่านไหนอยู่นะครับดูข้อมูลแล้วน่าเชื่อถือนะครับท่านผู้ชมก็ค่อยเอาไปเสี่ยงลงทุนนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรครับก็ข้ามไปครับ ก็ยังไงถ้าท่านผู้ชมนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์นะครับไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเพื่อจะได้นำข้อมูลตัวเลข มาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ